มันอยู่ข้างหน้าขวามือ
โอ้
โคตรโคตรโกงเลยเฮียเฮีย
Watch out! I need a weapon.
ลงไหนอ่ะทีนี้
ลงนี่ ยัดเลย
ไม่เซ็นนะเอ้ยมีมีรถสี่มีรถ สี่
Watch out!
เอารถสี่ดีกว่านู่นน่ะ
ไปไปรถสี่เลยพี่ เฮ้ยถ้าไปรถสี่แบบนี้เราขับไปฟาร์มที่ไกลๆได้แล้ว
ไปไหนอ่ะ
แมคลาเรนสีอะไรอะ
สีสีชมพูฟ้าฟ้า สีลุ้งสีลุ้ง
ขั้นหนักแล้วอะพี่สามหกสามสองแล้วสามสี่
Marked a location.
เฮ้ยอย่าไปพูดอย่างนั้นเขาอาจจะยังไม่แก่หรอก
ก็ห่างห่างกับพี่ซันสิบปีอะ
สามสี่ไงพี่ซันสามพี่ซันสามสิบ เอ้ยพี่ซันยี่สิบสี่เอาแล้วพี่ขึ้นขับทำไม
เอ้าเพิ่น โลกโลกไปหน่อย
แล้วท่านก็นั่งเฉยเลยนะท่าน
<laughs> ก็ว่าทำไมมัน
ท่านไม่ลุกเลย
ไม่ก็ว่าทำไมมันไม่เปลี่ยนนาทีเมื่อกี้ผมว่าผมกดนั่ง
พี่ไม่
คันจ่าก็สามสองอะนะ
แล้วพี่ก็นั่งเฉยๆเลยจนคนอื่นเขาลงรถกันหมดแล้วเหลือพี่นั่งอยู่คนเดียว
เออ
เออใครถึงก่อนไม่ว่าหรอกพี่ใครอย่าไปถึงตรงนั้นก่อนแล้วกัน
<laughs>
เนี่ยเนี่ยจอดตรงนี้ก่อนเลยพี่ฟาร์มตรงนี้ก่อนดีกว่าไม่อยากคืบคลานเข้าไปข้างในกลัวตาย ใช่พี่ เนี่ยแหละ รู้สึกว่าเติมแล้วคุ้มสุดไอ้รุ่นไอ้ไอ้ตัวเนี้ยเติมแล้วคุ้มสุดเติมแพงแล้วคุ้มอืม
ไม่แต่แมคคาเรนแมคคาเรนก็รวยนะพี่
ใช่ แม็กลาเรนแม่งคุยกันไม่รู้เรื่องเลยคุยธุระกันอะ
อ๋อ แหมแต่เธอก็ชอบไม่ใช่หรอ
โอ้ยเฮียแลกตั๋วแม่งโคตรโคตรโคตรไม่คุ้มอะถ้าแลกตั๋วนะพี่สำหรับผมอะ ก็มันมันมาแล้วไงพี่มันมาสุดก็ต้องเอาให้สุดอะถ้าเอาไปยัดไปแล้วอะ
บาทใช่ไหมพี่
บาทดิพี่บาทบาท
อือหือ
จุกจุกไป
จุกๆเลย
เอ็มฟงมีใครเอาแล้วไหมครับ อ้าวมาแต่ตอนไหนเมื่อกี้เห็นตรงโน้นอยู่
<laughs> แต่มันมีรูปรูปหนึ่งอะฮามากเลยนะ
เอ็ม โฟร์ ของแต่งครบแล้ว
ขาดแค่
โอ้โหผมมีกิบตรงอยากได้กิบสามเหลี่ยมเนี่ย ผมท้อเลยใช้กิบตรงกับ เอ็ม โฟร์ ผมยอมขายทิ้งดีกว่าไม่ใส่กิบตรงอะ
เฮ้ยมีคนชนอยู่ ตรงบอท
Watch out!
เอ้ย ตรงโบสถ์
ตรงบอล <laughs> เฮ้ยมันกระโดดลงมามันกระโดดลงมา
<laughs> มันขึ้นมันขึ้นรถ
ไหน
buggy ไปแล้ว
ตรงไหนพี่ mark ก่อน อ๋อ
Watch out!
มันมันออกหลังโพไปแล้วมันขึ้นรถ buggy แล้ว
ขับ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 
buggy เบล
เฮ้ยมันไม่ขึ้นมันไม่ขึ้นมันจอดมันจอด
อุ้ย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 
Marked a location.
สงสัยมาหาหลวงพ่อแน่เลย
สารภาพบาป
อ้าวไม่ใช่เขาไม่ได้เรียกหลวงพ่อเหรอพี่
หืมซิสเตอร์
ไม่ที่เป็นผู้ชายอ่ะ
บาทหลวง
อืมนะบ้านหลวงสันสันตะปาปา
อ๋อ
โอ้ยไม่ร่วงเฉยเลย
ไอ้เหี้ยมีสองตัวเองพี่เอาแม่งเลย
เราทำเป็นจะขับออกไหมพี่แล้วให้มันตายใจแล้วก็ไปชนข้างหลังมันแล้วมันก็จะเฮ้ยมาตอนนี้ตั้งแต่เมื่อไหรครับเนี่ยเนี่ยพี่
เพื่อ โอ้ยเหี้ยกูจะท้อ
อันนี้คือการอธิบายไหม
กูจะตายห่าเลยไอ้สัส
ฮะ มันก็ปิดดิใครเปิดผมไม่รู้ฟัง
มันเอา buggy ออกไปแล้วน่ะตรงนั้นน่ะ
Watch out!
พี่ไม่ขึ้นเหรอพี่มันเอา buggy ออกไปแล้ว
มันรู้ว่าเราจะมามันเอา buggy
ปลาสโมก
เฮ้ยมาสโมกอยู่
ออกไปแล้ว แต่
โอ้ยเหี้ยกระตุกอะ
buggy ออกไปตัวเดียว ขวามือพี่อุ้ยอุ้ยติด
เฮ้ยนู่นนู่นมันหนีมันหนีไปตึงนี้ละ
Watch out!
โอ้หนีไปไกลเลย
เฮ้ยมีรถจอดตรงเขาด้วย
ไปไกลเลยพี่
ไม่น็อกด้วยนะไอ้เหี้ยไป
มันไป
เมื่อ
กลับบ้านเดิม
โดนอีกตี้
กี้ดิมี
พี่กลับ
นึงแน่
เมื่อกี้
บ้านเดิม
เมื่อกี้มีตัวเคาะอยู่ข้างหลังทาง
กลับบ้านเดิมกลับบ้านเดิม
ทางบ้านระเบียงบ้านระเบียงบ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 ระเบียง
กลับบ้านเดิม
บระเบียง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 นะ
Watch out!
พี่เป็นไรเนี่ย
อืม อยู่บนเขาเปล่า
ผมเหนื่อย
อะไร
เหนื่อยแทนอะ
เนี่ยอะไรอ่ะเฮ้ยมันจอดบนเขามันจอดบนเขา
Watch out!
มันจอดบนเขามันจอดบนเขามันยืนอยู่มันยืนอยู่กำลังจะยิงเรา
เล่นใช่ไหม
มันอยู่ข้างหน้าขวามือ
Marked a location.
มันยังยิงทางอื่นอยู่เลยตัวนี้
โคตรสุดเลยเหี้ยรถคันเหี้ยเนี่ย
สวดยอดเลยพวกเพี้ย เก็บยามาเผื่อแล้ว
เหี้ยแต่วงเราอะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยข้างบนข้างบน
ขับรถมาคนหนึ่งไงเอาแม่งเลย
เอาเหรอ ให้เขาขับไหม อุ้ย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 นั่นไงเขาว่าแล้วพี่สโมกก่อนวิ่งไปชุบด้วย
โอ้ยเหี้ยคมจัดเลย
แต่ผมปูให้
ตัวหนึ่งเจ็บอยู่เข้าตัวไปสองสามนัด
โอ้ยเหี้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยผมยังไม่ทันออกกันเลยเหี้ยแม่งเนาะอะ
ใจเย็นๆนะแม่ตาวานบ้านนา
ผมปิดไมค์พี่ตูนแล้วนะ
มันมีรถอยู่สองคัน
ขอโทษไม่ร้อง ไม่พูดแล้วไม่พูด
ผมเห็นสวยอยู่ครับ ถอยพอ ถอยปะ
Watch out!
รอจนบ้านล่าง
ชนชน ชนบ้านหลังกับชนนี่ก่อน ได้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  แป๊บนึงนะแป๊บนึง
ตรงไหนอะพี่
ตัวนั้นนอนอยู่
เฮ้ยตกใจ
สี่ตัวซ้ายมือนะ
ตรงไหนมาร์กด้วย
บ้านล่างขวา มือ
Watch out! Watch out!
หน่วยจู่โจมมาแล้ว
โอ้โหเหี้ยเอ้ย
ชิบหายแล้ว
Marked a location.
โอ้ เรียบร้อยเราเปิดแล้วเราต้องลงแล้วพี่ถ้าเปิดนี้ เหี้ยมันยังไม่เห็นเราเลยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยสัตว์ไอ้เหี้ยเหี้ยจัด โคตรโคตรโกงเลยเหี้ยไอ้เหี้ย
Watch out! Marked a location.
เอ้ยนี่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  นี่
Watch out!
มันขึ้นไปตรงเรา มันขึ้นไปตรงเรา มันขึ้นไปที่เราเคยอยู่เมื่อกี้เนี่ยตรงตรง
ตรงไหนพี่
mark ที่เราเคยอยู่อ่ะ
อ๋อ
เขาที่เราเคยอยู่
ใช่ใช่มันจอดไอ้ที่นั้นแหละพี่ที่มันยิงเรา
มันวิ่งออกซ้ายไปเมื่อกี้ นั่นไงนั่นไงตรงหินตรงหิน
อุ้ยเทสลาเทสลา
ข้างบนเทสลานะ
ตรงหินตรงหินตรงหินหินซ้ายหินซ้าย หินซ้ายมีตัว
โอ้ย
ด้านหน้าผมพี่ โอ้พี่ไอ้ สองตัวเลย ตรงนี้ตรงนี้พี่
หนังหิน
น้องหินตัวเดียวเนี่ยพี่
มึงนะ
เฮ้ยข้างหลังผมอีกตัวนึง พี่ตูนด้านหน้า พี่ตูนนี่นี่นี่ จับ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 
แต่นี่ตัวเดียวแล้ว
หิน หินซ้ายน็อกแล้วนะพี่สองตัว
อีกนิดเดียว
มีตัวมาซ้าย เจ็บแล้วซ้าย เหลือข้างหน้าตัวเดียว
ช่วยหมอด้วย
มึง
เฮ้ยเหลือตัวเดียวแล้ว
ปิดไมค์แม่งไอ้เหี้ยควยเลย
เอ้ยอย่าให้มันลากผม อย่าให้มันลากผม เออ
เฮ้ยเฮียงมาดิควยงมาดิสัส ลบมาตั้งนานไอ้เหี้ยกูจะลบ
Beauty through the